คนถ่ายยาก ถ่ายยากมาก ถึงขนาดประมาณ 3-4 วันถึงจะถ่ายครั้งหนึ่ง หรืออาจจะนานกว่านั้น แล้วพอดีมีคนมาแนะนำ ไม่ได้มาแนะนำหรอก คือเอามาให้ลองทานดู ตอนให้ลองทานอยู่ พอทานไปซองที่1ก็เริ่มเห็นผล หลังจากนั้นซองที่2ซองที่3ก็เห็นผลมากขึ้น ก็คือ จากที่ว่าไม่เคยถ่าย 3-4 วันถ่ายที ก็ทำให้มาถ่ายทุกวัน ถามว่าถ่ายได้ทุกวันทุกเช้าเป็นปกติ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนท้องเสียนะ ก็คือถ่ายเช้าครั้งเดียวแล้วก็จบเลย ไม่ได้ปวดท้อง ไม่ได้บิด ไม่ได้มวนอะไร กินแล้วรู้สึกดี แล้วที่สำคัญก็คือรสชาติอร่อยกินง่าย คนที่ถ่ายยากแล้ว ไม่รู้ว่าจะทานอะไรให้มันถ่ายได้ง่ายๆเนาะ เพราะว่าคนที่ถ่ายยากจะรู้ดีว่ามันทรมานขนาดไหน เวลาที่มันถ่ายไม่ได้ หรือว่าพอมันถึงเวลาสัก 3-4 วันเราไปนั่งถ่ายมันจะรู้สึก ลำบากมาก แล้วก็ แย่ แต่ถ้าเกิดได้มาลองตัวนี้แล้วอ่ะ มันดี ก็ลองดู ถ้ามันดีก็ทานต่อ แต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องทาน ก็แค่นั้นเองเนาะ มันก็แล้วแต่ ก็เป็นธรรมชาติดี สำหรับผมก็คือคิดว่า สำหรับผมมันดีกับผม ผมก็เลยทาน อะไรดีผมก็ว่า ผมก็ว่าดี ผมก็ทาน อะไรไม่ดีผมก็บอกมันไม่ดีอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผมเป็นคนตรงๆเนาะ
มันยอดมาก
อันนี้คือผมจริงๆผมก็กินค่อนข้างจะมาหลายอันหลายอย่างแล้ว แต่มันก็
ไม่โดนใช่ไหม
มันไม่ได้ผล มันถามว่ามันได้ผลไหม มันได้ แต่ว่ามันปวดท้อง มันบิด มันรู้สึกเหมือนเราอยากถ่ายตลอดเวลา แล้วมันบิด มันปวด แต่อันนี้คือครั้งเดียว เช้าครั้งเดียวมันก็สบายตัวเลย อันเนี้ย ถ้าจะให้ดีก็คือต้องทานช่วงเวลาที่เราทานอาหารเสร็จแล้วสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะก่อนนอนอ่ะ แล้วเราก็ทานไป ทานกับน้ำเย็นนะ ผสมกับน้ำเย็นมันจะละลายง่าย เทน้ำเย็นใส่ขวดไปก่อน แล้วก็ไปแล้วก็เขย่า มันก็จะละลายตัวง่าย แล้วก็ทานง่ายด้วย เย็นหอมหวานอร่อย ลองดูแล้วคุณจะติดใจ
Wow.